ยข้อมูล OPPO Find X3 Pro ใช้ชิปตัวท็อป Snapdragon แปดแปดแปด ให้จอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ พร้อมกล้องเซ็นเซอร์คู่ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เจ็ดหกหก รุ่นใหม่ มีชาร์จไว หกสิบห้า วัตต์ โดยข้อมูล OPPO Find X3 Pro ใช้ชิปตัวท็อป Snapdragon แปดแปดแปด ให้จอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ พร้อมกล้องเซ็นเซอร์คู่ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เจ็ดหกหก รุ่นใหม่ มีชาร์จไว หกสิบห้า วัตต์ เรียกว่ามีข้อมูลของสมาร์ทโฟน OPPO Find X สาม Series ที่เป็นว่าที่เรือธงตัวท็อปของทาง OPPO เผยออกมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ล่าสุดก็ได้มีข้อมูลของรุ่น Find X สาม Pro เผยออกมาเพิ่มเติมแล้วครับ คือสมาร์ทโฟนรุ่น OPPO Find X สาม Pro จะใช้เซ็นเซอร์กล้องคู่ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เจ็ดหกหก รุ่นใหม่ ที่มีทั้งกล้องตัวหลักเลนส์วายและกล้อง Ultra Wide ซึ่งเป็นเซ็นเซอร์ตัวเดียวกันกับกล้องหลักในรุ่น Reno ห้า Pro Plus พร้อมทั้งมีเลนส์มาโคร ความละเอียด สามล้านพิกเซล ที่รองรับการถ่ายภาพระยะใกล้กว่าเดิม ยี่สิบห้า เท่าอีกด้วยครับ ส่วนสเปคอื่นๆของ OPPO Find X สาม Pro คาดว่าจะมีหน้าจอแสดงผล โอ แอล อี ดี ขนาด หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว ความละเอียดระดับ สอง เค คิว เอช ดี Plus พร้อมค่า refresh rate ระดับสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ใช้ชิปประมวลผล Qualcomm Snapdragon แปดแปดแปด ให้แรมจัดเต็มถึง สิบสอง กิก ให้กล้องหลังมาทั้งหมด สาม ตัว ที่มีเลนส์หลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล ให้แบตเตอรี่มาที่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว หกสิบห้า วัตต์ SuperVOOC สองจุดศูนย์ และระบบการชาร์จไร้สายแบบ สามสิบ วัตต์ VOOC Air Wireless อีกด้วยครับ โดยข้อมูลก่อนหน้านี้คาดว่าสมาร์ทโฟน OPPO Find X สาม Series จะเปิดตัวในเดือนมีนาคมนี้ครับ ซึ่งมีความเป็นไปได้ครับ เพราะมีรายชื่อของ Find X สาม Pro ผ่านการรับรองจากกสทช ที่บ้านเราแล้วครับ คราวนี้เราก็ต้องมารอดูกันต่อไปละครับว่าจะเป็นเมื่อไหร่นะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ